คุยกับผู้ชายคนหนึ่งแต่คนละฐานะกับเรานะครับ เราก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาจะจริงใจกับเราไหมนะครับ อีกอย่างเราก็ไม่ได้สวย ครูคมการันตีเลยเขาจะไม่จริงใจกับคุณ เพราะอะไรครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณคุยกับใครคนหนึ่ง แล้วยกมันเทิดทูนมันเอาไว้บนหิ้งแล้วกดตัวเองให้ต่ำลง เมื่อคุณเริ่มจากการดูถูกตัวเอง คนอื่นมันก็ไม่ให้เกียรติคุณหรอกครับ ถ้าคุณเริ่มต้นจากการดูถูกตัวเอง ไม่มีใครบนโลกใบนี้ให้เกียรติคุณ ถ้าคุณเดินไปไหนหลังค่อมๆแบบนี้นะครับ แล้วหวังว่าคนอื่นจะให้เกียรติคุณมันเป็นไปไม่ได้ครับ คุณโชว์อะไรออกไป คนก็เห็นสิ่งนั้น คุณพูดอะไรออกไป คนก็ได้ยินสิ่งนั้น คุณให้เกียรติตัวเองแบบไหน คนก็จะให้เกียรติคุณแบบนั้น คุณดูถูกตัวเองแบบไหน คนมันก็จะดูถูกคุณในแบบนั้นครับ จงมองว่าเขากับเราเนี่ยระดับเดียวกันครูคมบอกเลยครับ ถ้ามันมีหูคุณก็มีหู มันมีตาคุณก็มีตา มันมีปากคุณก็มีปาก มันมีหัวใจคุณมีหัวใจ อย่าใช้เงินในกระเป๋าของเขามาตัดสินและลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของตัวเอง เรื่องของฐานะไม่เกี่ยวกับเรื่องของความรัก เรื่องของความรวยความจนมันคนละเรื่องกับความรักครับ ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ครับ ว่าอยู่กับคุณแล้วมันจะมีความสุข วิธีการโน้มน้าวใจให้คนเชื่อว่าอยู่กับคุณแล้วมีความสุขคืออะไรบ้าง คือการใช้คำว่าเราในบทสนทนาทีๆครับ แทนที่จะใช้คำว่าเออวันนี้เราจะไปกินอาหารดีไหมนะครับเออวันนี้เราจะไปเที่ยวดีไหมแต่คนบางคนกลัวครับว่าเขารวยกว่าคุณต้องเรียกเขาว่าอะไรเออคุณมหาเศรษฐีคะอย่างนี้เหรอไม่ใช่ครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณอย่าเอาเรื่องของการเงินมาตัดสินหรือมาลดทอนคุณค่าของตัวเอง แต่วิธีการคุยคือให้ใช้คำว่าเราให้บ่อยที่สุด อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเขาเป็นเนื้อเดียวกันกับคุณ เวลาพูดคุยหรือสนทนากันครับสี่ครับ ให้นั่งฝั่งเดียวกันบ่อยๆครับ เพราะงั้นเนี่ยวันนี้ถ้าอยากคบกับใครคนใดคนหนึ่ง อย่าเอาเงินในกระเป๋าของเขามาตัดสินคุณค่าของตัวเองให้แย่ลงเพราะมันไม่เกี่ยวกันนะครับ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง สิบ เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับ เล่มที่หนึ่ง อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อย วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อย โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สี่ อีบุ๊กหนึ่งร้อย คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่ห้า อีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่หก อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้ง หก ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง หก เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ